สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้เราพามาที่สวนของน้องมีนาค่ะ ตอนนี้น้องมีนากลับมาแล้วนะคะ ก็คือตอนนี้มีนาถือกล้องให้ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามีนาย้ายสวนค่ะ แม่มีนาย้ายสวนนะคะ ตรงนู้นนี่ก็คือเจ้าของเขา
จะขายแล้ว
จะขายแล้วนะคะ มีนาก็เลยต้องย้ายถิ่นฐานอีกแล้วค่ะ
<laughs> อันนี้ก็ยังไม่ใช่ของมีนานะ
<laughs> ของเขาหมดเลย
เขาเขาให้ ใช่
โอ้ยตุ๊กแกเยอะนะเนี่ย
<laughs> เขาให้ทำ
ดูสิ
แม่
มีแต่รอยไข่ตุ๊กแกนะคะ
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่ใช่หอยเหรอพี่
โอ้ย แม่เก็บอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อแม่อยู่ในนี้เหรอพี่นายไม่รู้เลยนะ
ใช่นู่น เสื้อเหลืองๆนู่นนะคะ
อ่า
โอ้ย เหมือนเราหลุดมาอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ
จริง
เอ้า เมื่อกี้อยู่บ้านมีนาอยู่เลย พอผ่านมาทางนี้ เอ้า นี่มันนานี่นา
นี่มันนานี่นา
โอ้ย มีคนปลูกเปด้วย โอ้ โอ้ยยอดฟัก
มันไม่โตเลย
ไม่โตเลยนะคะ
มีผักบุ้งนี่โตขึ้นหน่อยนะ
โอ้ยมีเบาน้อยด้วย
<laughs> เดี๋ยวน้องก็เอา
ดูค่ะ
กินไหมพี่ กินได้ละ
ผักบุ้งยังไม่ได้เพิ่งมาปลูกอันนี้ของใครอ่ะ
เดี๋ยวแม่
โอ้ยน้ำใสมากเลยอ่ะ มีนามาอาบน้ำตรงนี้สิ
ใส่ผ้าถุงอาบเหรอ
ขอไปหน่อยนะ
อุ้ย <laughs> น้องหนีเลย
ตามน้องเขาไปนี่แหละ น้องเขาอุตส่าห์หลีกทางให้
<laughs>
หมาใครเนี่ย
ไม่รู้จักเลย
ไอ้ดำนั่นไม่ใช่เหรอ
<laughs> ล้อเล่น
ไอ้ดำตัวแค่
ไอหมีไอหมี
แม่เก็บอะไร มาดูผักแม่ โอ้ยยอดฟัก
ยอดฟัก
ยอดฟักทอง อ๋อมะเขือ
มะเขือม่วง
ลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
หวานมากเลยนะนี่พี่
อันไหนแต่เจอกันไหนป้องไปใหญ่ๆนี่ลูก
โอ้ใบแมงลักสวยมากเลย
ใช
แมงลัก่ใส่แกงนอง
เออเอาไปเลย
เอาไปเลย
นู่น
จริงพี่
นี่โหระพา
อยากกินหน่อโก้เลยอะ
หอมละพาก็มีนู่น
อะไรแม่
อ๋อขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ดูเอาดูถั่วซิว่ะพี่ ดูถั่วซิว่าซ่าน
มัน ถั่วก็เยอะ ดูแม่เอาถุงให้
มะเขือ โอ้เตรียมพร้อมมาก
พร้อมเก็บ
ความเก็บ
พร้อมเก็บ
เก็บ
เก็บเลยเก็บทางเรียนหน้าป้าเข้าไปไหนมันลงนั่งไหนกะนี่
ใส่แกงนอใส่แกงเห็ด อ๋อ
อ๋อไม่เป็นไร พี่มดลงได้หมด
ก็ว่าน้องเป็นรวดลงเลยหัวลูกมาไอ้จับหู
จะเก็บอันนี้โหระพาสวยมากเลยอ่ะ อันนี้หลุดมาจากโลกไหนเนี่ย มีอยู่ต้นเดียว
แค่ห้องเป็นหอม
มันสวยนะ
ต้นกะเพรา
อุ้ยพี่ ทำไมมันเขียวไปหมดเลยอะ
โอ้ย
ดูป้าสิ
ฝนตกเกินอ่ะ
แกงต้มแซ่บ
โอ้ แล้วน้องลงได้ไหมเนี่ย
วันนี้ป้าจะไปแกงอะไรคะ
อุ๊ย
แกงน้ำพริกอ่อง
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 ไม่ออก
กับน้ำพริกอ่อง
<laughs>
โอ้ยอยากกินไอ้นี่เลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวเรือพี่
เนาะ
อืมหอมมาก
นี่มามาจังโขหูจังหน่อยเบาหน่อยแต่ ทำนี้
เมื่อก่อนนี่พี่เข้าใจว่าก๋วยเตี๋ยวเรือนี่คือต้องกินบนเรือเท่านั้นนะ
เออน้องก็คิดอย่างนั้นแหละคิดว่าเขาขายบนเรือตลอดเลยอะ
แล้วอันนั้นอีกก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอีกพี่ว่าพี่ก็คิดว่ามันแบบไปเอาน้ำตกจริงๆอะ ที่ไหนได้อ๋อมันเป็นชื่อเขา เรานี่ก็ซื้อบื้อ <laughs> ซื้อบื้อ
ซื่อไงซื่อของแท้
เนี่ยสวยมากเลยอะ
ซื่อจนบื้อ สวยจริง
เอาเอเกกันอะไรอย่างเงี้ยก็อะไรหนึ่งหนึ่งนี่
หอมมากเลยอะ
กูห้องเรียกของนี่นะ
หอมมาก โอ้ยอันนี้ไม่ใช่นี่เมล่านี่นะ
เอาไปด้วยสิไปทำหนอโกะ
เป็นหวานเลย กัน
เออเนาะ โก้ ถั่วโก้ โอ้ย
นี่โถ พี่หมดเอาก่อนนี่วะ
อะยังเกาะอะยังเกาะ
พรีเซนต์ถั่วตัวเอง
เอาไปเอาไปแกงนะเอาผัดกะเพราก็อร่อยเนาะ
ใช่โอ้ยมีนาเพิ่งทำไปอ่ะกินข้าวสองจานเลย
โอ้ยฝนตกอ่ะ
ตกละตกละ
ตกแล้วหนึ่งเม็ดตกแล้วสองเม็ด
โอ้ยังกินน่ะเจ็ด เออผู้อยากกิน นั่น
อันนี้เขา
อุ้ยทำไมหญ้านี่ถ้ามันกินได้นี่ได้เลยนะเนี่ยสวยมากเลยอ่ะ
ย่าก็สวยกว่าผักอีกตอนเนี้ย สวยมาก
หญ้าสวยมากเลยอ่ะ
กินได้นะพี่ เราก็กินบ่อยอยู่
อืมเนาะ
เออเนาะว่ะ
ไม่เอาสงสารควาย
สงสารควายไว้ให้ควายกิน
นั่นมาเก็บไหนมาเดี๋ยว
อืม
หา
นั่นมาหาโคโฮเนี่ยไปดงเก็บในปักเนี่ย
หอมจริง หอมจนเหม็นแล้วตอนนี้
ทุกคนแม่เก็บให้ค่ะ ถั่วอวบหนุ่มๆเอ้ยหนุ่มที่ไหนเนี่ยแก่แล้ว
แก่ละเริ่มแก่ละ
แก่แล้วนะคะแต่อวบมากเขามากค่ะอวบเขา
ขาว ยาวด้วย
ใหญ่ด้วย นี่
อุ้ยยาวจริงนะเนี่ย
ใช่
โอ้
วันนี้เราจะไปทำเมนูอะไรดีถ้าสมมติว่ามันหนุ่มๆอย่างเงี้ยเราไปทำเป็นแกงนะคะหรือว่าเอาไปทำอะไรนะที่ ภาษาไทยใหญ่อะที่เขาไปทำใส่ถั่วใส่มะเขือคือใส่
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะเมนูอะไรนะ อ๊อก
อุ๊บ
อ๊อก
อ๋อ
มะเขืออ๊อก ถั่วอ๊อกเหรอเขาเรียกว่าไง ที่ที่ที่ใส่ใส่หนังควายพวกเนี้ย
อ๋อไม่รู้
แม่ แม่
แม่ก็ไม่รู้หรอกพี่พูดอ่ะ
ที่เมนูที่เขาใส่หนังควายใส่ถั่วนิดนึงใส่มะเขือคันนิดนึงนี่เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
โถหูโถมาเคยหู
อ๋อมาเคิงหู
ง่ายนิดเดียว
โถ
สรุปมามาเคอหู
โถหู
ใส่ล่อแรกกันนะ
อ๋อ
ไหนรถยางมามาแล้ว
เออใส่แตงอีกนิดนึงนะคะ ใส่ล่อแรกกันนะคะ
พอดีเลย
วันนี้เรามา <laughs> ไม่เคยไม่มีอะไรไม่มีสักครั้งเลยนะคะที่จะไม่ติดไม้ติดมือกลับบ้านนะคะ
ได้กับข้าวละ
ก็ ขอขอบคุณแม่นะคะกับขอบคุณมีนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวหนูเผื่อไปดูข้างหน้าก่อนว่ามีอะไรให้เก็บ
จ้า <laughs>
ไปแล้วโอ้บ๊ายบายนก
ได้อะไรอ่ะ
นกบินไป
นก อุ้ยนกเยอะมาก
ไปแล้ว